สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมเนมจากสวนลุงเลิศนะครับ วันนี้ ผมจะ มาแนะนำนะครับ วิธีการใส่ปุ๋ย แล้วก็เทคนิคในการฉีดฮอร์โมนนะครับ ทั้งปุ๋ยและฮอร์โมนที่ผมจะพูดในคลิปนี้เป็น ตัวเดียวกันที่ผมใช้อยู่ที่สวนเลยนะครับผม ในที่นี้ ปุ๋ยผมจะ ยกตัวอย่างมาอยู่สองประเภทนะครับ ก็คือปุ๋ยอินทรีย์เคมีแล้วก็ปุ๋ยเคมีนะครับ ส่วนพวกปุ๋ยคอกปุ๋ยอะไรมันเป็น มันเป็นการเสริมนะครับผม เป็นการเสริมให้เขา แล้วก็ฮอร์โมนทางใบนะครับ ฮอร์โมนทางใบ ส่วนฮอร์โมนทางใบนี้ ใครที่อยากได้เดี๋ยวทักหลังไมค์ผมมานะครับผม ผมจะทิ้งเบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ เอาไว้ให้นะครับ ต้องการแบบไหนก็ไม่ว่ากันนะครับ จะเป็นสูตรหรือจะเป็นส่วนที่ผมผสมเสร็จแล้วก็ ยินดีครับ ไม่เป็นไร โอเคครับ เดี๋ยวเข้าเรื่องกันเลย ส่วนเทคนิคในการใส่ปุ๋ยนะครับ เดี๋ยวผมจะ เน้นเป็นอินทรีย์เคมีซะก่อนนะครับ ในช่วงอายุ ต้นเล็กๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูความสูงของต้น นะครับ โดยประมาณนะครับ ประมาณสองเมตรกว่า ต้นนี้อายุได้หนึ่งปีนะครับ เบ็ดเสร็จปีกว่าๆนะครับต้นนี้ โอเคครับ เดี๋ยวเริ่มที่ การใส่ปุ๋ยก่อนนะครับ ใส่ปุ๋ยเนี่ย คือเราต้องรู้ระยะเวลา นะครับ ระยะเวลาของ ของใบด้วยนะครับ ว่ามันจะแก่ตัววันไหนอะไรประมาณนี้ครับ ดูสังเกตง่ายๆนะครับ ถ้าเกิดเราจะใส่ปุ๋ยเคมี นะครับ ถ้าเกิดเราจะใส่ปุ๋ยเคมี ให้ใบเขาเนี่ยเป็นใบเพสลัด นะครับ ใบเพสลัดก็คือใบที่ กลางเต็มที่นะฮะ แต่ว่ายังอยู่ในระยะแก่ตัวนะครับ เป็นใบเพสลัด ตัวนี้ก็ยังถือว่าเป็นใบอ่อนอยู่นะครับ ยังไม่กลางเต็มที่ ยังไม่ถือว่าเป็นใบเพสลัดนะครับ เหตุผลว่าทำไมถึงต้องใส่เพสลัด ตรงนี้ก็ถ้าเกิดท่านใดสะดวกใส่ตอนไหนก็ได้นะครับ ใส่ตอนไหนก็ได้ แต่ว่าที่สวนที่ผมทำอยู่เนี่ย ผมจะใส่แบบนี้นะครับ ในการใส่ปุ๋ยตอนเป็นใบเพสลัดเนี่ย เราใส่ปุ๋ยลงไปแล้ว นะครับ ปุ๋ยมันก็จะมีเวลาเซตตัวของเขา นะครับ มีเวลา ละลายน้ำนะครับ มีเวลา ซึมลงดิน ระบบรากได้ดูดได้กิน เนี่ยผมตีให้เลย อย่างสั้นๆประมาณสัก เจ็ดถึงสิบ วัน นะครับ ผมตีให้ประมาณเนี้ย เจ็ดถึงสิบ วันเม็ดปุ๋ยมันเริ่มละลายน้ำแล้วก็ซึมลงในดิน นะครับระบบรากเนี่ยพร้อมที่จะดูดซึมแล้ว และในระยะเป็นใบเปสลาดอยู่นั้นนะครับมันก็ใช้ระยะเวลาที่เป็นใบแก่พร้อมที่จะสะสมอาหารเนี่ยอยู่ราวๆเดียวกัน นะครับ สิบถึงสิบห้า วัน อาจบวกลบได้นิดหน่อยนะครับ ในกรณีที่เรามีการใช้ฮอร์โมนด้วยนะครับผมถ้าเกิดเรา ปล่อยให้เขาแก่ตามธรรมชาติก็มีระยะเวลานิดนึงนะครับก็ต้องใช้เวลาระยะเวลานานหน่อย นะครับพอเราใส่ปุ๋ย ไปแล้ว ใบเขา พร้อมที่จะรับสารอาหารพร้อมที่จะสะสมอาหาร ใบก็จะมีความเขียว นะครับมีความเขียวความมัน ตรงเนี้ยเหตุผลที่เขาเขียวเขามันเนี่ย มันก็คือเขาสะสมธาตุอาหารไว้ นะครับสะสมธาตุอาหารไว้ แต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้สะสมธาตุอาหารนะครับใบก็เลยไม่ค่อยมีความเขียวมันเท่าไหร่ก็เพราะว่า มันเพิ่งจะผ่านหนาวมานะครับเพิ่งผ่านลมหนาวมานะครับในช่วงลมหนาวเมื่อกี้ผมไม่ทำอะไรกับเขาฉีด แค่ป้องกันใบไม่ให้ใบหลุดร่วงนะครับเพื่อเสริมสร้างความแข็งแรงก็แมกนีเซียมแล้วก็ซิงค์แค่นั้นนะ ในรอบนี้นะครับเริ่มและเริ่มจะฉีดฮอร์โมนทางใบนะครับใครที่จะทำใบหรือว่าใครที่จะ ไปพร้อมกับสวนผมเตรียมพร้อมเลยนะครับ หาฮอร์โมนมาสักหนึ่งตัวนะครับจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ นะครับยี่ห้ออะไรก็ได้ที่ท่านมีอยู่แล้วใช้ได้นะครับเพราะว่าฮอร์โมนมันก็มีคุณสมบัติในการดึงยอดแทบทุกตัว นะครับ ทีนี้เป็นปุ๋ยเคมีนะครับปุ๋ยเคมีไม่ใช่อินทรีย์เคมีนะครับเป็นเคมีจ๋าเลยสูตรที่ผมใช้ดึงยอด นะครับสูตร เสมอบวกสิบห้าแคลเซียมสูตร น่าจะเป็นสิบห้าเสมอแล้วครับหรือจะเป็นสิบหกเสมอก็ได้ นะครับบวกกับสิบห้าแคลเซียม นะครับ อย่างละหนึ่งต่อสอง นะครับสิบห้าแคลเซียมหนึ่งส่วนส่วน สิบห้าเสมอ สองส่วน นะครับ พูดง่ายๆก็คือ ถ้าเกิดเป็นสิบห้าเสมอหนึ่งกิโล นะครับถ้าเกิดเป็นสิบห้าแคลเซียมก็ ครึ่งกิโล ก็บวกลบกันเอานะครับผมต้องการผสมน้อยเยอะขนาดไหน ส่วน ปริมาณในการใส่ ปริมาณในการใส่นะต้นหนึ่งจะอยู่ประมาณที่ สองถึงสาม กำมือในต้นใหญ่นะครับต้นเล็กๆห้ามใส่เยอะเด็ดขาดนะครับต้นเล็กๆก็หนึ่งช้อนกินข้าวเราก็พอนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะ ถ้าเกิดนับเมล็ดก็ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เมล็ดนะครับ ไม่ควรใส่เยอะในทุเรียนเล็กนะครับ เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังว่าทำไมในทุเรียนเล็กถึงไม่ควรใส่ปุ๋ยเคมีเยอะทำไมถึงเน้นไปที่อินทรีย์เคมีนะครับ เพราะว่า ในทุเรียนเล็กเนี่ยในการดูดสารอาหารของเขาในการหากินอาหารของเขาเรื่องระบบรากของเขาเนี่ย ยังไม่แผ่ขยายเยอะเท่าที่ควรนะครับพูดง่ายๆคือยังหาอาหารได้ไม่เก่ง ถ้าเกิดเราอัดปุ๋ยลงไปเยอะๆนะครับแล้วพืชมันกินไม่หมด นะครับแล้วพืชมันกินไม่หมดจะทำให้สารเนี่ย ตกค้างสารอาหารเนี่ยตกค้างในดินนะครับทำให้ดินเสียเราก็ต้องมาเสียเวลาในการปรุงดินกันอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้คนงานเริ่มตัดไม้และไม่รู้ว่าจะ คุยคลิปนี้จบหรือเปล่านะครับ คนงานเริ่มตัดไม้และ เสียงดังด้วยนะครับ เดี๋ยวผมเดินห่างๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอคุยเรื่องปุ๋ยให้จบก่อนนะครับ เสียงดังก็ต้องขออภัยด้วยนะครับทนฟังกันหน่อย ในการใส่ปุ๋ยเนี่ย ในในรอบทรงพุ่มด้านในนะครับก็คือ เนี่ยครับ มันตกตรงนี้นะฮะ ปลายยอดตกตรงนี้พุ่มด้านในเนี่ยใส่เป็นอินทรีย์เคมี นะครับหรือจะใส่เป็นเคมีล้วนก็ได้นะครับในพุ่มด้านในส่วนทรงพุ่มด้านนอกให้ใส่เป็นอินทรีย์นะครับ เป็นอินทรีย์นะครับอินทรีย์อย่างเดียว พวก มูลสัตว์ทั้งหลายแหละนะครับ ทีนี้ผมจะพูดให้ฟังว่าทำไมถึงใส่แบบนี้นะครับเดี๋ยวขอพูด รากนิดเดียวครับเสียงดังแล้ว ด้านในเนี่ยคือระบบรากของเขาเนี่ยมีเยอะนะครับมีเยอะเราใส่เคมีเข้าไประบบรากได้กินหมดครับ ระบบรากได้กินหมด พวกธาตุอาหารตกค้างก็เลยแทบจะไม่เหลือ นะครับแต่ถ้าเกิดด้านนอกเราไปใส่เคมีด้านนอก เนี่ย ระบบ ระบบรากของเขาอาจจะเดินเดินไปไม่ถึง นะครับทำให้ดินตรงนั้นน่ะมันอาจจะเป็น สารอาหารตกค้าง นะครับ แน่นอนแหละพวกไนโตรเจนเนี่ยแล้วพวกหญ้าพวกอะไรเนี่ยน่าจะกิน แต่ฟอสฟอรัสโพแทสเซียมเนี่ย ยังอยู่ในดิน นะครับเพราะว่าไม่มีพืชตัวไหนจะไปกินเขา มันก็อาจจะทำให้ดินตรงนั้นเสีย นะครับ เสียเพราะว่ามันอาจจะโดยเราใส่ทุกปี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 ใส่ทุกรอบ ทำให้ดินตรงนั้นอ่ะมันน่าจะเกิดความเป็นกรดหรือว่าเค็มปุ๋ย นะครับ อาจเป็นไปได้ โอเคครับ แต่ถ้าเกิดเราใส่เป็นอินทรีย์ด้านนอก อินทรีย์ด้านนอกเนี่ยไม่มีปัญหาครับใส่ไปเลยใส่อินทรีย์ด้านนอกใส่ไปเขาก็จะย่อยสลายเป็นปุ๋ยไป นะครับย่อยสลายเป็นปุ๋ยไป อ่าแล้วก็พวกไส้ดงไส้เดือนพวกอะไรก็จะมาอยู่ นะครับพรวนดินรอเราไปด้วย เนี่ยครับนี่คือข้อดี ในการใส่ปุ๋ย อินทรีย์เคมี นะครับ เคมีก็ใส่ได้แต่ต้องใส่ให้เป็นนะครับใส่ให้น้อยๆหน่อย เพราะว่าถ้าเกิดใส่เยอะก็เป็นผลเสียนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอทิ้งไว้เพียงเท่านี้นะครับ บรรยากาศไม่เอื้ออำนวยเท่าไหร่นะครับคนงานตัดไม้ ผมว่าจะทำ แปลงทุเรียนอีกแปลงหนึ่งเดี๋ยวรอติดตามนะครับผมรอชมผมจะ ทำการ เตรียมดินให้ดูเนี่ยสวนนี้แหละครับที่ผมเตรียมดินอยู่ผมทำอย่างไรมาบ้างนะครับผมก็จะทำเหมือนเดิมที่แปลงใหม่ เดี๋ยวรอติดตามนะครับ โอ้ต้นนี้ถ้าเกิดงดน้ำนี่ดอกออกแน่เลยครับ แต่ปีนี้ไม่เอานะต้นเล็กหน่อย อายุยังน้อยอยู่ โอเคครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอฝากด้วยนะครับเรื่องฮอร์โมนนะครับถ้าเกิดอยากได้เดี๋ยวติดต่อกันหลังไมค์นะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ